<laughs> ดูทำเงินเล่นน้ำ ดูดิ เปิดสายยางไม่ได้นะ จะต้องคอยไล่งับตลอด เนี่ยดู แล้ว ทำงาน ทำเป็นไม่สนใจทำเป็นไม่สนใจ เสร็จแล้วก็เดินเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามา เดินเข้ามางับเห็นไหมทำเป็นแบบ ตัวอะไรว่าไม่งับไม่ได้สักที โมโหโมโหงับทีหน้าเปียกทุกทีเลย <laughs> เดี๋ยวดูตลกอ่ะ ไอ้ทำอะไรอ่ะไอ้ตลกอ่ะดู <laughs> อ่ะ ล้างปากเลยลูก ฮาจริงๆเลยอืมอืม